ชื่อพ่อสวาดนะครับ
แล้วนอนกัน
สวาดบ้านนา
อ๋อ เตาแกลบเนาะเรียกว่าเตาแกลบ
เหรอ
แล้วพอดีว่าเรามีแกลบ
ครับ
ของเราอยู่แล้ว
ได้ไหมอะคะ
โอเคติดเหรอ
ได้
ติดติดเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนะเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างแป๊บนึง
อืม
แต่พี่จะติดเนี่ยพี่จะเอาของพี่
เราไม่อยากทำงานข้างนอกเพราะว่ามันมียุง
อ๋อเราใช้ลม
เราก็เลยไปหลบมุมทำอยู่ตรงนี้
ใช้เครื่องเป่าลมช่วย
เราไม่ก็
แบบ ใช้กระดาษเป็นเชื้อเพลิงก่อน
แล้วนอนนี่ตั้งแต่วันนู้นเลยเหรอ
เมื่อคืนค่ะเมื่อคืนเดียว
ฮะคือเมื่อคืนคืนเดียวเหรอ
เมื่อคืน แล้วก็คืนเมื่อคืน
แล้วก่อนหน้านั้นอ่ะ
ไป
กระดาษชื้น
ข้างนอก
กระดาษชื้นนิดนึง
อืมกระดาษมันชื้นเนาะ
ไม่มีอะไรให้ชม มันเป็นโกดังโบราณเธอมานั่งตรงนี้
ค่ะ
เดี๋ยวเธอต้องมากินอันนี้
แล้ว
อ๋อค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะต้องทำความให้พี่เราจะเอาถุงเหรอ
ไม่หนูจะ
ถุงเหรอถุงเหรอ
เก็บไว้ก่อน
ถุงจ้ะถุงเดี๋ยวพี่ให้ถุง
จะได้เอาขึ้นรถได้สะดวกใจหน่อย
อืม
อืม
ลมนี้เขาดูดหรือว่าเขาเป่าฮะ
เป่าเข้า
เป่าเข้าใช่ไหมครับ
เป่าเข้าด้านล่าง
อ๋อ อ๋ออ๋อ
500พอดี
เริ่มติดแล้วเริ่มติดแกบแล้ว อ๋อครับ
ติดแล้ว
ติดแล้วครับ อืม
หนูเอาเข้ารถก่อนนะ
ต้องให้แกบนี่
ใจมากใช่ไหม
ไหม้ทั่วถึงก่อน ค่อยใช้งานหรือว่าใช้ได้เลย
ครับก็ประมาณหนึ่งแล้วเราก็จะหรี่ไฟหรี่ลม
อ๋อถ้าหรี่ลมนี่ไฟก็จะหรี่ลงด้วย
ให้แสดงว่าเขาติดได้ด้วยตัวเองได้ละ
หลังจากนั้นมาได้ไปพักคุณยายปะ
ครับผม
โอ้ยหนูไปทุกวัน
ไฟเพียง ลมเพียงแค่นิดเดียว
อ๋อ นี่ติดแล้ว
อิจฉาหนูละสิ
ตอนนี้เร่งนิด
ไม่อิด
นี่ตอนนี้ติดแล้วครับ
นึง
หนูมีบุญหนูเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิ
เห็นเปลวไฟ
ฉันว่าเป็นที่สุดรอบ
อืม
ต่างกันยังไงก้นกุฏิกับรอบ
มันมีแต่ก้นไงนี่มันรอบไปหมดเลยเธอ
เตาแกลบ
ที่นี่มันวิ่งได้ รอบจักรวาล
แล้วเวลาเคยไปพักกับคุณยายไหม
โอ้ช่วยประหยัดได้เยอะเลย
เคยหนูไปพักอยู่4 วัน
แล้วท่านให้พักที่ไหน
แต่ว่า แถบนั้นแหละ แต่ว่าต้องไป
แบบมันอาจจะชื้นนิดนึงปกติเนี่ยถ้าจะติดได้ไวกว่านี้
ครับผม
พอดีเมื่อคืนฝนตก
อ๋ออันนี้มีความชื้นก็เลยติดช้าหน่อย เริ่มติดแล้วติดแล้วมีเปลวไฟขึ้นมาแล้วแล้วก็แกบก็เริ่มติดไฟแล้ว
อ๋อเศรษฐีนีนะเนี่ย
เสร็จแล้วก็ เอาฝาครอบ นี่ครับ ไอร้อนก็จะขึ้นมา ฝานี้ก็จะมีรูนะฮะสังเกตดู ความร้อนก็จะขึ้นมาตามรู
จอยดูที่ทำกระเป๋าอยู่ จากเข็มกับด้าย
ตรงนี้มันจะมีไฟนะ
ครับ
ที่เอาเข็มกับด้ายทำอ่ะ
เนี่ยฮะ
อาจจะมองไม่ค่อยเห็น
ครับ
ยังไม่มีหูยังไม่มี
เป็นความร้อนสูงนะครับเนี่ย
ใช่ครับ
พี่เก๋ไหม
ให้ความร้อนสูงมาก นี่เราจะเห็นเปลวไฟละ ที่ก้นหม้อ
มันคล้ายๆเตาแก๊ส
ครับผม โอ้โห อุณหภูมิจะสูงกว่าเตาถ่านทั่วไปเนาะ สูงกว่าไหม
ก็ น่าจะสูงนะ
น่าจะสูงนะครับ
อ่า
สังเกตจากเปลวไฟแล้วนี่มันเป็นเปลวไฟที่มีอุณหภูมิสูงเลย
มันหัวแก๊สเลยมันพุ่งขึ้น
ครับ
หนึ่งเดียวในโลก
เดี๋ยวเราจะค่อยๆรีลง
ครับ ทีนี้ เราบรรจุแกลบเข้าไปเต็มถังมันเนี่ยใช้ได้นานไหมครับ
ประมาณ25 นาที
25 นาที
ครับ
ก็โอ้ได้อยู่เนาะ
แล้วทำกับข้าวอย่างพวกต้มพวกอะไรเนี่ยอาจจะ พอดีเลยแต่ถ้าผัดนี่ได้ทั้งสองรอบเลยแหละ
ครับผม ครับผม
ครับ
อ๋อ ก็ประหยัดกว่าแก๊สทั่วไปเยอะมาก
อันนี้เป็นชนิดถังเล็กนะฮะที่เขาทำขายเนี่ยมันจะมีใหญ่กว่านี้อีกก็คือใช้ได้นานเพิ่มขึ้นอ่ะ
อ๋อ
พอดีเราทดลองซื้อมาใช้ก็ เอาถังเล็กมาดูเออมันก็ work ดี
ครับผม
ครับ ก็ถ้าติดแล้วค่อยๆหรี่ไฟหรี่ ลมลงไปเรื่อยๆ
ครับผม
ให้มัน เดินแบบไม่เร็วมากนักครับ
ครับ
ไม่งั้นมันจะไหม้เร็วเกินไป
ครับ นี่ได้แล้ว
งานของคุณยายที่มัน number one
อย่างนี้ถือว่า
แสดงว่า เชื้อเพลิงมีความชื้นนิดหน่อยฮะมันเลยมีควัน
ยายจะเป็นหนึ่งในใจ
ถ้าปกติแห้งดีๆเนี่ยเขาจะติดโดยที่ไม่แทบจะไม่มีควันเลย
อ๋อ ครับผม อืมช่วยได้เยอะเลย
ลูกศิษย์รอบกุฏิเดี๋ยวจะไปบอกคุณยาย
นี่เธอมาเห็น มันรักษาคนไม่ได้เพราะมันไม่งามถ้าคนเขามองจากภาพ มันมองแล้วแบบ
ประมาณนี้
ครับผม
อะไรวะอย่างเงี้ยถ้าคนไม่รู้อะ